สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องชาวสวนธารโตครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมหมอนทองครับ ดูครับเพื่อนๆ ครับลูกใหญ่จัมโบ้เลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่สองกิโลกว่าเลยนะครับ ลูกนี้นะฮะ ส่วนลูกนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับ ครับผม ก็ต้องรออีกประมาณ ประมาณสองเดือนนะครับผมเราก็ เก็บได้แล้วนะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็นต้นประมาณห้าปีนะครับผม ที่ผมเคยลงให้เพื่อนๆได้ดูดอกแล้วนะครับผม ก็จะเป็นต้นนั้นนะครับผม วันนี้ลูกก็ขยาย จัมโบ้เลยนะครับ สองกิโลกว่าครับเพื่อนๆครับเราต้องรอให้มันสุกอีกนิดนึงนะครับผม จะตัดได้นะครับ อันนี้ก็ตามมาแล้วครับ ต้นนี้ก็จะติดประมาณ สามลูกนะครับผม ก็มุมนี้ก็จะมีอีกลูกหนึ่งฮะ นะครับเพื่อนๆลูกนั้นก็อยู่ที่ประมาณสอง สองกิโลกว่าครับผมเอ้ยสี่ลูกครับ ข้างบนนี้ยังมีครับเพื่อนๆลูกหนึ่งครับ ต้นหกเจ็ดปีนะครับ ก็ ติดลูกแล้วครับผมสี่ลูกครับ ครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยอุดหนุน ชาวทุเรียนธารโตด้วยนะครับผม ครับ แวะมาชมได้นะครับเพื่อนๆยาลานะครับผมที่บ่อหินครับ ดูครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงเนื้อมันให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ ก็ยังเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้นะครับผม ครับต้องรออีกสองเดือนนะครับผม ครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจ ช่องชาวสวนธารโตด้วยนะครับ เดี๋ยวกระผมก็จะอัปเดต คลิปทุเรียน ให้เพื่อนๆได้ชมเป็นคลิปต่อไปนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน หายจาก โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับผมป้องกันตัวเอง แมสอย่าตกนะครับ ครับทำ YouTube เราก็ใส่แมสได้ครับเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยของ คนรอบข้างด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะอยู่เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ อ่าวันนี้ก็ เก็บลูก ลูกกระรอกกินนะครับเพื่อนๆได้หนึ่งลูกนะครับ นี่ครับ รอยแผลกระรอกนะครับผม แต่ว่าลูกมันหักตรงนี้นะครับ เราก็ถือว่าเนื้อมันแน่นแล้วนะครับผมถ้ามันหักตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มันยังไม่หลุดนะครับแต่มันร่วง มันยังกินไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันยังสุกไม่ดีพอนะครับ ส่วนลูกนี้ถ้าเราบ่มเอาไว้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับผมเนื้อมันก็ จะดีเลยนะครับ ครับ รอยกระรอกกัดนะครับผม เป็นแผลเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ